ไปดูเห็ดกันค่ะ สวยๆเลยค่ะ เห็ดผึ้งหวานค่ะ สามดอก เรียงกันเลยค่ะ งามมาก เยอะจริงๆนะคะ นี่สามดอกค่ะ มีอีกค่ะ มีอีกค่ะ อันนี้ดอกที่สี่ค่ะ มีอีกค่ะ มีอีกค่ะ อันนี้ดอกที่ห้าค่ะ อันนี้ดอกที่หกนะคะ อันนี้รู้สึกจะเป็นเดี๋ยวนะคะ เห็ดมะนาวค่ะ เห็ดมะนาวดอกใหญ่มากเลยค่ะ เห็ดมะนาวค่ะ ยังไม่เคยชิมเลยนะคะว่ามันจะเป็นรสชาติยังไงนะคะ เห็นแต่เขาบอกว่าเห็ดชื่อเห็ดมะนาว ดอกใหญ่ประมาณนี้ค่ะ ดอกใหญ่ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็ตามด้วยเห็ดที่กินไม่ได้นะคะ เยอะมากค่ะ เห็ดที่กินไม่ได้นะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะ อันนี้รู้สึกจะเป็นเห็ดเหมือนเห็ดน้ำหมากบ้านเรานะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยวไปตามไปดูนะคะ อีกดอกหนึ่งค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ เห็ดผึ้งหวานค่ะ อันนี้ไม่รู้เห็ดอะไรนะคะ ตัวนี้นะคะ สวยเหมือนกัน เดี๋ยวจะลองดูเขี่ยดูนะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ เยอะเหมือนกันนะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูเห็ดผึ้งหวานกันค่ะ ดอกสวยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เรามาจับมันเลยนะคะนี่ ดูค่ะดูค่ะ สวยงามแค่ไหนนะคะ ใหญ่ๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราปิดไว้ก่อนนะคะ ปีหน้าก็จะเกิดใหม่ เยอะมากเลยค่ะ ป่านี้นะคะ มีแต่เห็ดผึ้งหวานทั้งนั้นเลยค่ะ ตัวด้วยนะคะ เยอะมากเลยค่ะ นี่ก็ด้วยค่ะ ยังเล็กอยู่เลยนะคะ ดูค่ะดู ปิดค่ะปิด ได้สองดอกใหญ่นะคะ รู้สึกว่าจะเห็นอีกตรงนึงนะคะ แถวนี้ค่ะ ส่วนมากจะเป็นเห็ดอันนี้นะคะ เยอะค่ะ ไม่รู้เห็ดอะไรนะคะ ดูค่ะ ดูนะคะสวยๆ เหมือนเห็ดไข่มุกเลยค่ะ แต่ไม่แน่ใจนะคะ ก็เลยไม่ได้เก็บค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ เหมือนมาก เหมือนเห็ดไข่มุกมากค่ะ <gasps> เยอะจริงๆนะคะ เหมือนเห็ดไข่มุก อ๋อ นู่นค่ะ นู่นค่ะ อีกดอกหนึ่งค่ะ สวยๆเลยค่ะ ขาอวบๆทั้งนั้นเลยค่ะ ได้สามดอกแล้วนะคะนี่ ปิดไว้ค่ะ ปิดไว้ รู้สึกเยอะมากเลยค่ะ เหมือนเห็ดไข่มุกค่ะ นั่นนะคะ เหมือนมากค่ะ แต่อันไหนไม่เคยกินก็ไม่กินหรอกค่ะ ป่าเดียวนะคะ สรุปแล้วก็ได้เยอะพอสมควรค่ะ ก็จะตัดขานะคะ แล้วก็เก็บกลับบ้านค่ะ